โอ้ยมา
แกะก่อนแกะ
เด้อมากำลังกิน
มาเด้อพี่น้อง
โ
มากินหมากสละเด้อเอามาจากอินโดนีเซีย
ไข่เลย
มาหมากสละมาจากอินโดนีเซียใครเคยกินไหนพี่น้องนี่โอ้แซ่บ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 
เย็นๆนวล
จบเรือแรงที่
แซ่บอะไรได้นี่ฮะร้านก็ได้
ชิมไหมนะ
เฮ้ยอะไรได้นี่แน่
หอม
ยกเป็นหมากนะแม่
ยกหมากให้เบิ่งแน่
แกะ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 
นี่ยกยกยกนี่นี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
จะเป็นเนื้อวันนี้แหละ
นี่แกะแบบนี้แกะแบบนี้แกะแบบนี้
กินแล้วก่อนไม่เคยกิน
มาจากอินโดนีเซีย
แกะก่อนเป็นแกะ
หลานชายทำสมัย
กินน้ำแม่
นี่
ปากมาให้ดิ
ฝากมาให้แซ่บแซ่บ
กินน้ำแม่
กรอบอ่ะหวานกับ
ทิ้งมันแกะแกะกินได้
แซ่บแซ่บแซ่บขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อแซ่บดิ
มาจากต่างประเทศมาได้ไหน
ยกโป้ยกโป้ยกโป้ทุกคนเออแซ่บ
มามามายังไรแล้วนี่
อืม
เด้อมาเด้อ
ตามตามมาเด้อเออ
โอ้หมากงูเหลือมแล้วหมากกับแกะ
มาสละ
เอ๊ะคือขนม
มางูเหลือม
หมากงูเหลือม
เหลืองก่อน
คือเก็ตงูนี่
อยู่บ้านทางบ่มีได้
เขาขายเท่าไหร่บางอย่างอ่ะ
ก็ใครอะไร
ต้องทำเอาตะ ราคาเท่าไรอ้าวมาเลย
หาเท่าไหร่เอาเนี่ย
แซ่บไปรีบสิ
แซ่บ
โอ้จุดจบมือ
มาเด้อมีหน้ามาเด้อมีหน้า
มาเด้อมาเด้อ
เขาแกเอาไปกินขอพันเด้อมันกินผู้แซ่บ
เอาปลาคนเอาไผ่ทาง
แซ่บ
อืม
อะไรวะ
อืมคลิปอีกอะไรแล้วนะ
เลือบมากบัดนี้
นั่งเลี้ยว
อืม